ตามข่าวพาดหัวในเช้าวันที่ 29 มีนาคมกันก่อนนะคะเริ่มต้นจากการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน 2,200,000 ล้านบาทวันแรกเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีชี้แจงต่อที่ประชุมยืนยันว่ารัฐบาลจำเป็นต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เพื่อลดต้นทุนขนส่งเพิ่มขีดความสามารถของประเทศไทยในการแข่งขันพร้อมยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างโปร่งใสไม่มีการทุจริตนะคะขณะที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าเห็นด้วยกับโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมแต่ไม่เห็นด้วยกับการกู้เงินก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะสามารถใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีได้การกู้เงินของรัฐบาลยังเป็นการปิดกั้นการตรวจสอบเพราะเอกสารรายละเอียดโครงการไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายทำให้สภาไม่สามารถปรับแก้ได้ค่ะ
พลโทภราดร พัฒนถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเปิดเผยหลังการหารือสันติภาพกับกลุ่ม BRN ว่าบรรยากาศในการพูดคุยก็เป็นไปตามเป้าหมายคือลดเหตุความรุนแรงซึ่งเป็นประเด็นที่ทั้งสองเห็นตรงกันว่าต้องการให้พื้นที่มีความสงบสุขโดยทั้งสองฝ่ายก็จะนำเสนอข้อเสนอกลับไปพูดคุยกับฝ่ายของตัวเองก่อนจะกลับมาพบกันอีกครั้งในวันที่ 29 เมษายนนี้ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุลอบวางระเบิดทหารพรานพื้นที่อำเภอเจาะไอร้องทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต 3 นาย บาดเจ็บ 5 นาย เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการตอบโต้กรณีเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมกลุ่มคนร้ายในการปะทะกันเมื่อวันที่ 26 มีนาคม
ศาลอาญาพิพากษาจำคุกนายจรอึ้งภากร พร้อมกับพวกรวม 10 คนในคดีบุกรุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาเพื่อคัดค้านการออกกฎหมายเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2550 แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ศาลจึงลดโทษให้เหลือ 1 ใน 3 เหลือโทษจำคุก 1 ปี 4 เดือน ปรับ 6,000 บาท และให้รอลงอาญา 2 ปี เพราะจำเลยไม่เคยถูกจำคุกมาก่อนแล้วก็ทำไปเพื่อผลประโยชน์ของชาติค่ะ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรมอบหมายให้ตัวแทนเดินทางเข้ารับหนังสือรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและมีกำหนดจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่วันนี้เป็นวันแรกขณะที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเปิดเผยว่าได้ยื่นหนังสือขอกลับเข้ารับราชการแล้วหลังกกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการคาดว่าจะมีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจในวันที่ 4 เมษายนนี้
แล้วก็ปิดท้ายกันค่ะสำนักงานเศรษฐกิจ ว่า แข็ง ยังแข็งค่าในระดับนี้ตลอด จะส่ง ให้ GDP นาง วิมุตตายนนะคะปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้งานภาพรวมการส่งออกเดือนกุมภาพันธ์ว่ามีมูลค่า 17,928 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลงร้อยละ 5.83 เนื่องจากความผันผวนของเศรษฐกิจ และก็ยอมรับว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนั้น เริ่มมีผลกระทบต่อการส่งออกแล้ว แต่ว่ายังไม่มากต้องเร่งหามาตรการผลักดันการส่งออกให้เป็นไปตามเป้าหมายของปีนี้ที่ร้อยละ 8.9 ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ดร.วิชาติบูรณะประเสริฐสุขนะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะจะมาร่วมงานก็ฝากฝังท่านผู้ชมนะคะกับทีมงานเอาไว้ด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวไปชมช่วยคิดช่วยทำการเดินทางไปที่วัดธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบรรยากาศเป็นอย่างไรเรื่องราวน่าสนใจขนาดไหนเชิญชมค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจละค่ะ
ร้านยาและไพรที่คุณวางใจจากรุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
เขาคือกูรูเศรษฐกิจชั้นแนวหน้าของเมืองไทย เขาคาดการณ์อนาคตเศรษฐกิจของอาเซียน ร่วมมองไปข้างหน้ากับมองโลกแบบวิกรม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5:50
ชมความน่ารักของเพนกวินถิ่นเดียว มาเกลนิกเพนกวินตอนที่ 1 สุดล่าฟ้าเขียวชุดประเทศอาร์เจนตินาเสาร์ที่ 30 มีนาคมนี้เวลา 6 นาฬิกา
ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำกับครอบครัวข่าวเช้าวันนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมออกมานอกห้องส่งนะคะมาติดตามบรรยากาศร่มรื่นสงบร่มเย็นที่วัดธรรมารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันสืบเนื่องมาจากเคยเดินทางไปศรีลังกาเมื่อปีที่แล้วนะคะนำคณะพุทธศาสนิกชนแฟนๆรายการไปร่วมทำบุญกันได้มีโอกาสไปกราบรูปหล่อพระอุบาลีซึ่งถือว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่จากพระนครศรีอยุธยาที่เดินทางไปช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบสานพระพุทธศาสนาต่อที่ศรีลังกาวันนี้ดิฉันมีโอกาสไปศรีลังกามาแล้วก็จะเดินทางกลับมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาติดตามต้นกำเนิดของพระอุบาลีที่วัดแห่งนี้ละค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ วันนี้ดิฉันได้เดินทางมาถึงวัดธรรมารามแล้วก็ได้อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดธรรมารามนะคะก็คือท่านพระอธิการประสาทเขมปุญโญนะคะซึ่งท่านดูแลวัดธรรมารามแล้วก็เป็นวัดที่เราตั้งใจจะมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระอุบาลีท่านเจ้าค่ะมีเห็นบอกว่าที่นี่นี่มีความสวยงามมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ในสถานที่สำคัญมากมาย เจ้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้พระคุณเจ้าพาเราไปสถานที่แรกก่อนเลยท่านพระคุณเจ้าจะพาเราไปเรียนรู้พระอุบาลีที่ไหนนะเจ้าคะ
ที่ หอพระไตรปิฎก
หอพระไตรปิฎกม
หอพระไตรปิฎกี
เรื่องราวอะไรอยู่ในนั้นเจ้าคะ
ก็ ครั้งหนึ่งเมื่อ260กว่าปีพระอุบาลีมหาเถระสถิตอยู่ที่นี่ก็คือจำวัดอยู่ที่นี่
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะโอ้ยสวยจังเลยเจ้าค่ะงั้นขออนุญาตนิมนต์ให้ท่านพาไปเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวพาไปชม
ท่านเจ้าค่ะพามาที่ที่โอ้โหสวยงามแล้วก็รู้สึกได้ถึงความสงบร่มเย็นมากนี่คือหอ
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎกนะเจ้าค่ะคือ ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นอย่างดิฉันเห็นดิฉันว่ารู้สึกแบบขนลุกคือเห็นภาพวาดฝาผนังนี่คือเก่ามากแน่นอนคือไม่ได้วาดอะไรใหม่ซ้ำเพิ่มเติมเลยเจ้าค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเมื่อเจ้าค่ะ
ใช่ เกี่ยวกับการเดินทาง
อ๋อ
ไปทางเรือสำเภาชาวสยามเราเนี่ยรับพระพุทธศาสนามาจากประเทศศรีลังกา
เจ้าค่ะ
ชาวสยามของเราก็เลยให้เกียรติพระพุทธศาสนา ที่มาจากประเทศศรีลังกาเนี่ย ว่าลังกาวงศ์260 ปีเนี่ย ลังกาวงศ์ในประเทศศรีลังกาเนี่ยเสื่อมสิ้นสมณวงศ์สมณะก็คือผู้สงบใจวาจากายวงของผู้สงบใจวาจากายก็คือ
อืม
พระสงฆ์
เจ้าค่ะ
หรือว่าสมณเณรเนี่ยมันไม่มีมันหมด
เพราะว่า
หลายเหตุหลายปัจจัย
เจ้าค่ะ
อาจจะเป็นเมืองขึ้นบ้างล่านักล่าอาณานิคม
อาณานิคมเจ้าค่ะ
ศาสนาต่างๆเข้ามาในลังกาเยอะในยุคที่ ฝรั่ง ล่าอาณานิคม
เข้ามายึดครองเจ้าค่ะเพราะศรีลังกานี่ก็เป็นเมืองขึ้นหลายประเทศมากยาวนานมาก
แล้วก็ ใช่เยอะเยอะมาก
เจ้าค่ะ
ก็ ก็เสื่อมไปจะด้วย สาเหตุอีกประการนึง
เห็นบอกมีการฆ่าพระเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เหลือแต่เนน
อาจจะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย ความเห็นของเราเนี่ยเราเชื่อว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีวันที่จะเสื่อมเพราะ เหตุปัจจัยภายนอก
เจ้าค่ะ
มันต้องเสื่อมจากเหตุปัจจัยภายในคือ
เจ้าค่ะจากคนใช่คนที่นับถือเองเจ้าค่ะ
พุทธบริษัทนี่แหละไม่ใช่ใครหรอกครับย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหม
เจ้าค่ะ
ไปดูที่สภาพของภูมิศาสตร์ก่อน
เจ้าค่ะ
ภูมิศาสตร์โลกเนี่ยจะเห็นชมพูทวีปหรือเรียกปัจจุบันว่าประเทศอินเดีย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะครับจะมีหยดน้ำหยดหนึ่งอยู่ใต้ชมพูทวีป
เจ้าค่ะ
หรือว่าอินเดียเนี่ยก็คือ
ศรีลังกาเจ้าค่ะ
ลังกาครับ นั่นแหละพระพุทธองค์ทรงเสด็จศรีลังกาเนี่ย3 ครั้งเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย ใช้เวลา3 ครั้งประมาณ
เป็นเมืองอลงกาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ของทศกัณฐ์
3 ครั้งเท่านั้นแหละ
เจ้าค่ะ
พระพุทธศาสนาก็เต็มหยดน้ำนั้น
โอ้โหนี่แปลว่า พร้อมที่จะรับพระพุทธศาสนา
เขาภาคภูมิใจครับ ครับ คือชาวลังกาจะภาคภูมิใจมากเลยที่ได้รับพระพุทธศาสนาจากพระโอษฐ์เลยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็คัดสรรภิกษุทั่วกรุงศรีอยุธยาซึ่งกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นเป็นราชธานีก็เปรียบเหมือนตักกศิลาคือเมืองแห่งบัณฑิต
เจ้าค่ะ
เป็นบัณฑิตทั้งนั้นเลยเยอะมากเลยมีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่เยอะท่านก็มาคัดเลือกได้พระอุบาลีมหาเถระ
เจ้าค่ะ ซึ่งมีภาพอยู่ด้านหลังของ ท่านเจ้าอาวาสอยู่นะคะนี่คืออดีต
ใช่อดีตเจ้าวาดวัดธรรมารามเมื่อ260 ปีที่แล้ว
เจ้าค่ะ
ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในท้องพระไตรปิฎกคำว่าเชี่ยวชาญในท้องพระไตรปิฎกก็เหมือนว่าเชี่ยวชาญทั้งฝ่ายปริยัติหรือทฤษฎีแล้วก็ฝ่ายปฏิบัติ
ปฏิบัติด้วยเจ้าค่ะ
ครับก็นำคณะสงฆ์20 กว่ารูปนะครับนั่งสำเภาไป
เจ้าค่ะ นั่งสำเภาไปสมัยโบราณเจ้าค่ะ
ครับแล้วนั่งสำเภาไปหลายประเทศตอนนั้นเราติดต่อกันหลายประเทศเช่นโปรตุเกส
เจ้าค่ะ
จีนอังกฤษสเปน
เจ้าค่ะ
อะไรเงี้ย
นึกไม่ออกเลยว่านั่งนานขนาดไหน
แต่ครับ4 ประเทศเนี่ยพาไปล่มอยู่แถวๆเนี่ยครับไปไม่รอดนะพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศต้องไปกู้พระก็มรณภาพเนี่ยมรณภาพพระไตรปิฎกจมน้ำพระพุทธรูปจมที่เราต้องเอาไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็พอพาไปถึง
ล่มหมดนะคะเจ้าค่ะ อ๋อ เจ้าค่ะ
ซึ่งไปตอนนั้นไปกับสหายด้วยสหายที่ไปด้วยกันก็อยู่ที่วัดเนี้ยก็เพื่อนกันก็มานอนคุยกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
บนนี้บ่อยๆที่เนี่ยฮะ
นี่คือกุฏิท่านเลยเจ้าค่ะอ๋อ
กุฏิท่านของพระวาลีแล้วพระที่ไปด้วยกันที่เป็นเพื่อนในชั้นเป็นชั้นเดียวกัน
เจ้าค่ะ
พระอริยมุนีมหาเถระนามของท่าน
อ๋อ
ท่านคือพระอุบาลีมหาเถระ
ซึ่งทราบว่าท่านตอนหลังท่านเป็นพระสังฆราชของกรุงศรีอยุธยาด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ครับนี่แหละครับคือพอไปด้วยกันเนี่ยคือไปแล้วไปทำหน้าที่เป็นอุปัชฌาย์เขาไม่มีอุปัชฌาย์ที่บวช
ไม่มีพระสงฆ์
พระสงฆ์เนี่ย คือมาถึงยุคนี้แล้วมันต้องมีอุปัชฌาย์เป็นผู้นำเข้ามานำกุลบุตรเหล่านี้เข้ามา
บวชพระให้ เจ้าค่ะ
ก็ไปช่วยกันบวช ต่างคนต่างนั่งอุปัชฌาย์แล้วก็บวชเป็นสามเณรซึ่งอายุต่ำกว่า20เนี่ยเป็นสามเณรเนี่ย
เจ้าค่ะ
ได้ประมาณ 3,000 รูป
3,000 รูป
ครับแล้วก็ภิกษุซึ่งอายุ20ขึ้นไปเนี่ยได้ประมาณ700รูป
โอ้โหสาธุ
แล้วก็วางรากฐานการศึกษาขึ้นมาใหม่ในเกาะลังกา ในที่สุดก็ใช้เวลากว่า3ปี ก็บรรลุวัตถุประสงค์คือพระพุทธศาสนาก็ยังรากลึกลงไปในเกาะลังกาอีกครั้งแล้วก็เจริญเคียงคู่มากับสยามประเทศมาจนทุกวันนี้
แล้วจนกระทั่งตอนนี้คนศรีลังกาสวดมนต์เก่งกว่าคนไทยหลายคนโหใส่ชุดขาวกันทุกวันพระสวดมนต์
ชาวลังกาเขาก็เลยให้เกียรติพระพุทธศาสนาที่ไปจากประเทศไทยหรือสยามประเทศบ้างว่าสยามวงศ์
เจ้าค่ะ อ๋อ ปิดท้ายตรงนี้นี่เองเรารู้จักลังกาวงศ์และในที่สุดเราก็มารู้จักสยามวงศ์
สายทานมันย้อนกลับไป
แล้วก็ทำให้เกิดความรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันเอาละค่ะวันนี้ก็เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มนะคะกับสิ่งที่เรื่องราวต่างๆที่ท่านเจ้าอาวาสได้กรุณาเล่าให้พวกเราฟังแต่นี่คือเรื่องราวของพระอุบาลีที่วัดธรรมารามแห่งนี้ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้าเราจะมาติดตามพูดคุยกับพ่อเมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างเพราะว่าทราบว่ากำลังจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองการสถาปนาและการครบรอบ 260 ปีของสยามวงศ์ครั้งใหญ่จะมีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ สการค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่าถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่2 ล้านกว่าบาทมีซันรูฟด้วยสปรินเตอร์ 20 ที่นั่งคันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02-714-8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว งานเลยเราใจเนี่ย
มิสุมารุให้
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยาคุณพ่อก็จะพามาที่นี่ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอดเพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีนเภสัชกรก็มีความรู้พนักงานก็เป็นกันเองมั่นใจได้อย่างนี้เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้านไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่นสี่แยกวัดตึกถนนเยาวราชเวชพงศ์โอสถ
ฝันว่าโดนงูรัด
ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฝันว่าฟันหัก
ระวังฝันร้ายอาจทำลายสุขภาพได้นะคะแต่จะเป็นเพราะอะไร
ติดตามวันศุกร์นี้ค่ะ
แจ๋วเชิญมาร่วมกินเส้นกับมหกรรมรวมพลคนรักเส้นศุกร์นี้วันเดียวเท่านั้นกับแจ๋ว 9:40 น.ค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่รายการช่วยคิดช่วยทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะยังคงอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดธรรมารามแล้วก็มานั่งอยู่ที่ศาลาริมน้ำอยู่ด้านข้างๆของบริเวณวัดซึ่งสวยงามมากและนอกเหนือจากนี้ดิฉันยังนั่งอยู่กับบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณวิทยาผิวผ่องสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าค่ะโอ้หลายคนเห็นหน้าท่านผู้ว่าบ่อยจนเหมือนกับเป็นดาราไปแล้วนะคะเพราะว่ามีงานเยอะมากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตลอดเลย
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
งานทั้งเกี่ยวกับงานราชงานหลวงฉลองตลอดรวมถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ยคงได้มีโอกาสทำบุญเยอะได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดวารามมากมาย
ครับอยุธยาก็เป็นราชธานีเก่า
ค่ะ
417 ปีก็มีเรื่องราว
นะคะ
มีเหตุการณ์สำคัญแล้วก็ ยังคงความสำคัญตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเป็นชุมทาง
ค่ะ
นะฮะการค้าขายเป็นชุมทางศิลปวัฒนธรรมจนมาถึงขณะนี้อยุธยาก็ยัง คงความเป็นเมืองสำคัญ ในลักษณะนั้นอยู่
ค่ะโอ้คือไปในสถานที่สำคัญหลายๆที่ทั่วโลกเนี่ยหลายๆสถานที่เนี่ยทำให้เราประหลาดใจว่ามีความเกี่ยวข้องมาถึงบ้านเมืองเราคือมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเช่นที่ศรีลังกาได้มีโอกาสไปกราบพระอุบาลีที่ศรีลังกามาแล้วก็บอกว่านี่นะพระไทยนะเป็นผู้ที่มาสืบทอดพระพุทธศาสนาและเผยแผ่ให้กับคนศรีลังกาอีกครั้งหนึ่งแบบเรารู้สึก
ครับ ครับ
ปลื้มใจดีใจ
ปลื้มครับ
และที่ทราบล่าสุดคือทางท่านผู้ว่าอยากจะเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างศรีลังกากับประเทศไทยในเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ทางประเทศศรีลังกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยท่านทูต ศรีลังกาประจำประเทศไทยและก็ทูตไทยประจำศรีลังกา
ค่ะ ท่านทูตพลเดชวรฉัตรค่ะ
ครับ ท่าน ได้ประสานกันว่าเราน่าที่จะฉลอง 260 ปีพระอุบาลี
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่ไปฟื้นฟูพุทธศาสนาที่ศรีลังกาเนี่ย
ค่ะ
เราถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของทั้งสองประเทศ
ค่ะ
นะครับและในเดือนพฤษภาเนี่ยทางปลายเดือนทางศรีลังกาก็จะจัดฉลองโดยจะเชิญท่านนายกรัฐมนตรีไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทางอยุธยาเนี่ยได้ปรึกษากับทางศรีลังกาว่าเราอาจจะจัดในช่วงของ กลางเดือน
อืม
พฤษภาคมในช่วงวันวิสาขบูชาซึ่งจะมีการประชุมวันวิสาขบูชาโลกที่กรุงเทพ
ค่ะ อ๋อ โลอา ค่ะใช
แล้วก็ที่อยุธยา
่ พุทธมณฑล <laughs> ค่ะ
ก็จะ นิมนต์พระสงฆ์เนี่ยได้มา ชมนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องพระอุบาลี
ค่ะ
ในเรื่องของพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ครับ
ก็ต้องจัดนิทรรศการที่วัดนี้เหรอคะหรือว่ายังไงคะท่านคะจะจัดยังไงบ้าง
ก็จะจัดนิทรรศการที่วัดธรรมาราม
ค่ะ
ซึ่งได้ปรึกษากับท่านเจ้าว่าท่านอยากจะจัดแบบพุทธกาล
เป็นยังไงคะจัดแบบพุทธกาฟังแล้วแบบว่าดูยิ่งใหญ่มากเลย
คือ เราจะไม่สร้างอาคาร
อุ้ยสาธุค่ะค่ะ
สิ่งก่อสร้างอะไร ให้ รุงรังนะครับแต่จะใช้บริเวณวัดซึ่งมีต้นไม้ร่มรื่นเนี่ย
ค่ะ โอ้
ก็จัดนิทรรศการให้กลืน
เข้ามาแล้วจะร่มรื่นมาก
กับธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากไปกว่านี้แต่ว่าจะเน้นไปเรื่องของหลักธรรมไปเรื่องของประวัติศาสตร์
ก็จะนำเรื่องราวของ
นิทรรศการแบบนั้นใช่ไหมคะค่ะ
พระอุบาลีแล้วก็ พุทธศาสนาตั้งแต่มาจากลังกาศรีลังกา
ค่ะ
มาเป็นลังกาวงศ์พอมาอยู่สู่ประเทศไทยที่ไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ตามรอยเลยใช่ไหมคะตามรอย
ครับเจริญรุ่งเรืองแค่ไหน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำไมถึงพุทธศาสนาถึงย้อนกลับไปที่ศรีลังกา
อื
ทำไมถึงเป็น
ม
นิกายสยามวงศ์
ค่ะ
ทุกคนหรือทุกประเทศเนี่ยเห็นด้วยว่าประเทศไทยควรจะเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนา
ค่ะเพราะว่าคือถ้าไปแล้วได้ทราบมาหลายๆโอกาสอย่างเช่น เรื่องของการบูชา พระบรมสารีริกธาตุเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยประเทศไทยมักจะได้รับเกียรติ อยู่เสมอพระมหากษัตริย์ไทยนี่องค์เป็นทรงเป็นองค์พุทธมามกะก็จะได้รับเกียรติจาก
ครับ
ศาสนาประเทศที่มีศาสนาพุทธทั่วโลกให้เป็นที่สุด
เราโชคดีที่
ของประเทศพุทธนะคะ
พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เนี่ย มีส่วนทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก
เจริญรุ่งเรืองใช่ใช่
ในประเทศไทยเพราะต่อเนื่องกัน
ใช่ค่ะจริงๆ ค่ะ จริงๆแล้วแม้ว่าประเทศเราจะเป็นชาวพุทธมากที่สุดในโลกก็ตามเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างมีรุ่งเรืองได้อาจจะมีเสื่อมสลายได้ถ้าเราเป็นคนพุทธแต่ในนามแล้วไม่ปฏิบัติตาม
ครับ
คำหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นดูอย่างศรีลังกาชัดเจนว่าการถูกรุกรานจากประเทศอื่นๆหรือว่าคนที่นับถือต่างความเชื่อกันไปเนี่ยทำให้เกือบจะสูญหายไปเลยศาสนาพุทธสูญหายไปจากแผ่นดินของศรีลังกาดีที่พระอุบาลี
ครับ
ท่านได้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนี่เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งเหมือนกันสำหรับพวกเราชาวพุทธนะคะรักษาพระพุทธศาสนาต้องรักษาด้วยใจและการปฏิบัติไม่ได้รักษาเพียงแค่ประกาศตัวเองว่าฉันนับถือศาสนาพุทธเพียงเท่านั้นแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลมากๆแล้วก็ขออนุญาตอนุโมทนาบุญกุศลกับท่านผู้ว่านะคะที่กรุณาจัดงานใหญ่และทำให้พวกเราชาวพุทธมีความภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นกับการเฉลิมฉลองการสถาปนาครบรอบ 260 ปีของสยามวงศ์ด้วยทราบมาว่าวันที่ 6 เมษายนนี้นะคะจะมี ญาติธรรมที่เคยได้มีโอกาสไปร่วมกันดูแล จัดสร้างพระอุบาลีที่ศรีลังกามา2ครั้งแล้วกำลังจะมีการจัดสร้างพระอุบาลีเป็นครั้งที่3สยามครบรอบสยามวงศ์260 ปีที่วัดนาคปรกนะคะมีพิธีทั้งบวชเณรบวชพระเหมือนกับที่พระอุบาลีไปบวชพระที่นู่นหลายร้อยรูปบวชเณรหลายพันรูปไปที่ศรีลังกาก็จะมีพิธีสำคัญใครอยากไปร่วมอนุโมทนาบุญหล่อพระอุบาลีเพื่อที่จะ อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่วัดบุพารามจังหวัดที่ศรีลังกาอีกครั้งหนึ่งก็ขอเชิญชวนไปร่วมบุญกันได้ด้วยกันละกันดิฉันก็ว่าจะตั้งใจจะไปทำบุญที่วัดนาคปรกอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะนี้ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการ
สวัสดีครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านวิทยาผิวผ่องมากๆเลยนะคะวันนี้มาร่วมจิตเป็นกุศลกันแต่เช้ากับรายการช่วยคิดช่วยทำกันละกันเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันนะคะแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนเดี๋ยวกลับไปที่สถานีไปพบกับหนุ่มๆสาวๆที่สถานีกันต่อวันนี้ดิฉันลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็ก ทุกๆคนคงมีความฝันว่า ภาพที่เราวาดลงบนกระดาษนั้น จะกลับกลายมาเป็นสิ่งของวัตถุที่สามารถจับต้องได้ เหมือนอย่างการ์ตูนโดเรมอนค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ใครจะคิดนะคะว่าในโลกยุคปัจจุบัน มนุษย์เราจะสามารถเข้าใกล้เทคโนโลยีเหมือนในแบบการ์ตูนมากขึ้นทุกวันค่ะ อย่างเจ้าปากกาไฮเทค 3 Doodler ที่สามารถสนองตอบต่อจินตนาการ และช่วยทำให้เราวาดรูปวัตถุกลางอากาศได้ โดยเมื่อเราวาดเสร็จก็จะได้วัตถุที่จับต้องสัมผัสได้ทันทีค่ะ ส่วนวิธีการทำงานของมันก็ง่ายนิดเดียวค่ะ คือเมื่อเราลงมือวาดภาพเจ้าปากกา 3 Doodler ก็จะปล่อยเส้นพลาสติกออกมาตามที่คุณวาด โดยในตัวปากกาจะมีพัดลมระบายความร้อนช่วยอยู่ด้วย เมื่อเรามีเจ้าปากกา 3 Doodler นี้ ต่อไปเราก็สามารถทำเครื่องประดับที่ลวดลายไม่เหมือนใคร ในโลกจากการดีไซเนอร์ของเราเอง หรือจะสร้างงานศิลปะในรูปแบบใหม่ๆทำของตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆตามจินตนาการที่อิสระมากขึ้นค่ะ เจ้าปากกา 3 Doodler ด้ามนี้เป็นปากกา 3D Printing หรือการปริ้นแบบ3มิติ ซึ่งเป็นด้ามแรกของโลก โดยปากกานี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถวาดโครงสร้างแบบ3มิติขึ้นมาได้กลางอากาศ ด้วยการใช้หลักของการปริ้นแบบ3มิติค่ะ ถ้าใส่จินตนาการบวกกับความคิดสร้างสรรค์ผ่านเจ้าปากกาด้ามนี้แล้วล่ะก็แพรวาเชื่อนะคะว่าเด็กๆอย่างพวกเราจะสามารถสร้างผลงานชิ้นใหญ่ได้เลยล่ะค่ะ เด็กหญิงแพรวาธรรมิทักษ์เด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ถามน้องแพรว่าเขาขายที่ไหนนะ คุณแม่โอ๊คถาม
คุณแม่โอ๊คสนใจมาก
สนใจมากเนาะเดี๋ยวนี้
แต่เบื้องต้น
เทคโนโลยี
ทักทายเพื่อนร่วมงานท่านใหม่ก่อน สวัสดีนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
สวัสดี
ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อีกเวทีหนึ่งนะคะดรวิชา
ครับสวัสดีครับ ชอบมากครับ
เอาอีกเวทีหนึ่งตรงนี้อันนั้นผู้อาวุโสอาวุโสสูงสุดค่ะ
คนนี้ใช่ไหมฮะสูงสุด
ว่าทั้งคู่ละค่ะ
ผมโยนก่อนเลย
โยนเลยพี่เก่งช่วงนี้กลับมาที่ข่าวต่างประเทศ
ค่ะไปที่เรื่องราวของไซปรัสนะครับหลังจากที่ธนาคารก็ปิดทำการไป 12 วันเปิดวันแรกครับคนก็ไปใช้บริการกันแน่นขนาดเลยทีเดียวครับ ธนาคารต่างๆในไซปรัสนะครับก็เริ่มเปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อวานนี้เมื่อเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ 17 นาฬิกาในบ้านเรานะครับธนาคารหลายแห่งในกรุงนิโคเชียมีผู้เข้าคิวรอใช้บริการอย่างสงบตลอดทั้งวันครับและก็ไม่ได้เกิดเหตุวุ่นวายอย่างที่หลายฝ่ายกลัวก่อนหน้านี้ครับเจ้าของธุรกิจหลายรายมาถอนเงินเพื่อนำไปจ่ายลูกจ้างซึ่งก็ไม่ได้รับค่าแรงมาเกือบ 2 สัปดาห์แล้วนะครับโดยต้องนำหลักฐานการประกอบกิจการมาแสดงต่อธนาคารด้วยขณะที่ลูกค้าธนาคารไลกิซึ่งเป็นธนาคารใหญ่อันดับ 2 ของไซปรัสที่จะถูกยุบควบกิจการนะครับต่างก็แสดงความกังวลครับว่าอาจจะสูญเงินก้อนโตไปจากใน